พี่น้อง ประเทศไทยเดะนี่ บ่แม่นญี่ปุ่น เบิ่งคาเฟนี้เด้อ เชียงใหม่ คาเฟเปิดใหม่สไตล์ญี่ปุ่น ไอนาราคาเฟ่ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศคาเฟ่กลางทุ่งนา รายล้อมไปด้วยวิวภูเขานะคะ ท่ามกลางธรรมชาติเขียวบักอย่างคัก บรรยากาศดี นั่งรับลมเย็นเย็น แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อค่ะ มาพร้อมกับฤดูฝน แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มเบเกอรี่ให้เลือกกินหลากหลายเด้อค่ะ มีที่พักนำนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจก็เข้าไปทักเบิ่งในเพจได้ มีที่พักหนึ่งหลัง ธรรมชาติฮีลใจสุดสุดเลยค่ะพี่น้อง คาเฟ่เปิดทุกมื้อนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบแปดนาฬิกา มีลานจอดรถกว้างขวางบ่ต้องห่วงเลยค่ะ วิวพระอาทิตย์ตกแฮ่งงามเด้อพี่น้อง แต่เสียดายเภหนิงมามื้อนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้เห็นวิวพระอาทิตย์นะคะ แต่อยากจะแนะนำให้มาอีหลี ถ่ายรูปน่ารักแรงคือจั่งได้ไปญี่ปุ่นอีหลีเลยพี่น้อง เขาออกแบบมาได้สุดยอดเลย แนะนำเลยเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากมาโป่งแยงจ้า
นี่ล่ะค่ะชีวิตถ่ายแบบเรียวๆเลย นั่งกินเรียวแบบบ่แม่นเรียวกังนะ เรียวอีหลีฝนตก <laughs> นั่งกินทั้งฝนจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดสิมาก็แวะมาเด้อค่ะ แต่ว่าเช็กบรรยากาศดีดี ฝนตกมันสิเป็นจั่งซี้
<laughs>